รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวยัย สัสดีค่ะคุณปู่วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกไหมคะอ้มาพอดีเลยปูก่กำลังสงสัยว่าวันนี้ตะว,วันหายไปไหนหนูเปียเรียนภาษาอังกฤษมาค่ะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าหนูอยากเป็นทูตต้องเรียนภาษาให้เก่งๆค่ะโหปิดเทอมเขาต้องใช้ชีวิตที่สนุกสิไม่ไหวเลยเจ้าเมฆเท่าอย่างนี้นะปู่จะเล่าเรื่องราวสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้ฟังดีไหมเด็กๆน่าจะเหมาะกับตะว,วันที่อยากจะเป็นทูตอยู่พอดีดีแล้วค่ะ ดีเลยค่ะหนูอยากฟังอืมเออตรงนี้ละกันในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชราชนะจากอยุธยาเป็นที่รู้จักแพร่หลายเนื้อหมูชาตะวันตกมีพวกค้าจากตะวันออกกลางอินเดียโปรตุเกสออรันดาและอังกฤษเดินทางมาค้าขายและเข้ามาถวายงานในราชสำนักอ๋อหนูเคยดูในละครค่ะว่ามีชาวต่างชาติ ได้มารับราชการในไทยสมัยนั้นเอ๊เขาชื่ออะไรนะเขาชื่อว่าคอนสแตนตินฟอนคอนหรือเรียกอีกชื่อว่าออกยาวิชาเย,ยนยังไงล่ะจ๊ะออกยาผู้นี้มีส่วนช่วยชักนําให้สมเด็จพระนารายได้เจริญสมพันธไม,ธมตรีกับฝรั่งเศสซึ่งปกครองโดยพระเจ้าหลุยที่14 สมเด็จพระนารายสรงราชทูตไทยไปยังฝรั่งเศสทางฝรั่งเศสก็ส่งราชทูตเดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อผูกมิตรกับเราทําให้เราได้รับการยอมรับจากนานาชาติและยังได้แลกเปลี่ยนความรู้อย่างดาราศาสตร์ที่ท่านปโปรดให้สร้างหอดูดาวขึ้นเพื่อศึกษาดวงดาวหรือด้านสถาปัตยกรรมตะวันตกเช่นบ้านของออกยาวิชายเยนและระบบท่อปป,ปาในวังละโวที่มีน้ําพุออกมาได้ด้วยนะรวมถึงด้านความมั่นคง ทรงปรับหังเมืองสร้างกำแพงมืองใหม่ให้แข็งแรงทนทานทั้งที่ลาว,วกโคราสงขาโถแพ้จนได้เราไปเที่ยวแก้เซ็งกันดีกว่าตวันไปเที่ยวไ,<อ>ไหนหรออุ๊ยเออเที่ยวใกล้ๆแถวน,นี้ครับขอไปนะครับปูได้สิแต่อย่ากลับเย็นนักละ่ะระวังตัวด้วยนะครับ ณที่นั่งสันเพชรมหาปราสาทพุทธศักราช2228รัชกาลสมเด็จพระนารายมหาราชโอโ้โหฝรั่งเต็มไปหมดนี่อาจจะเป็นคณะทูตที่พระเจ้าหลุยที่14ส่งมาจากฝรั่งเศสอย่างที่คุณปู่เล่าให้ฟังก็ได้นั้นไงคนนั้นไงออกยาวิชายเย็นอาชูฮอาชูอาชู ท่านรัชทูตแพ้ขนแมวนายพระที่นั่งนี้มีแมวด้วยหรอือขอพระคุณท่านอย่าได้ตโนกไปกระผมจะไปตรวจสอบเองขอรับฮ้ฮะแย่แล้วจะมาส่งแสงอะไรตอนนี้เกลยนแก้วอเอ๊เ,อเห็นทีแสงอาทิตย์คงจะเล่นตลกกระมัง S <S อ๋อเด็กๆก,กลับมาพอดีเลยกูเปิดเจอละครฉากที่ออกยาวิชาเย็นต้อนรับราชทูตและเสนอชื่อออกพระวิสุตรสุนทรหรือเจ้าพยากโกษาธิวบดีปานให้สมเด็จพระนารายณ์แต่งตั้งเป็นเอกอักรราชทูตไปยังราชสำนักพระเจ้าหลุยที่14ว้าวเท่จังคุณปู่คะ หนูตัดสินใจแล้วว่าจะเรียนภาษาอื่นๆด้วยค่ะต่อไปหนูจะได้เป็นทูตที่เก่งเป็นตัวแทนประเทศไทยติดต่อกับประเทศต่างๆทั่วโลกยอดเยี่ยมเลยตะวันปู่เชืว่อว่าถ้าตะวันได้เป็นทูตจะต้องนำความเจริญมาสู่ประเทศแน่ๆอย่างที่สมเด็จพระนารายณทรงใช้การทูตเพื่อพัฒนาประเทศให้ทันสมัยจนถึงจุกวันนี้อา้าเมฆละอยากเรียนเพิ่มอีกสักภาษาสองภาษาไม่ลุก ตอนนี้เม่โอเคเวริี่กูดครับปู่เวร์รีกูดประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งและเป็นที่ยอมรับของประเทศต่งตางๆทั่วโลกก็เพราะพระมหากษัตริย์ไทยของเราทรงพัฒนาประเทศและใช้ความสัมพันธ์ทางการทูตรักษาบ้านเมืองไว้มาตั้งแต่สมัยอยุทยา เด็กๆมาดูนี่สิ่ะอะไรเหรอคนะคุณปู่ขบวนพระยุหะยาตราทางเลมามเมฟดูพี่ฝรั่งคนนั้นสิกำลังวาดรูปใหญ่เลยเราเข้าไปดูกันไหมเอ่อเอ่อเอ่อ be beautiful beautiful